ซัมมอนเนอร์วอล สายฟรี รีหาแสงมือนะครับ สายฟรีรีให้ตาย นักรบพเนจร มาในมาใน ธาตุไฟ เรียบร้อยเรียบร้อย ที่หก ด่านบอสต่อไปเป็นด่านบอส เกมที่แจกแสงมืดยาก เรทแม่งยังกากอ่ะ ปั๊บ ปั๊บตัวกีฉลับ มีต้านทานปั๊บปั๊บปั๊บ มาเลยขึ้นมาซับ ซับตัว ปั๊บ ปั๊บแช่แข็งตี ติดแช่แข็งปั๊บเรียบร้อยโรงเรียนจี ปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเค กดรับเหรียญนะครับกดรับเหรียญ แจกฟรีร้อยเพชร ซับมอนมือใหม่ เรียบร้อย มารับของก่อน ก็ซับมอน โอเค อ่า เข้าด่าน นี่เล่นถึงด่านที่สี่ เก็บเพชรอีกห้าสิบเอ็ด
อืม เกิดเขาว่า เดี๋ยวเดี๋ยวตัดอย่างเดียว
อืม ด่านที่สอง มีบอล เลมอนเลมอนเลย
มันเลี้ยงอะไรอ่ะ อืมแต่คนจริงลูกเลย
ไหน
แมลงปีกแข็ง
มากับหน้าฝนเลย
บุกบ้านโอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยคนจริง คนหัวลุก
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอือหือ ปั๊บ โอ้ ด่านที่สาม ปึ๊บปึ๊บ
แต่
อืมได้อีกแล้วเหรียญ ด่านที่สี่นะครับเอานี้ออก พี เค ไฟลง ร้อนในอ่ะ ตุ่มอ่ะ
เดี๋ยวนั่งดูหนังกับเวลาอย่าง สวัสดี
ปั๊บอือหือสี่หมื่น ปั๊บสองหมื่นสอง ปั๊บสองหมื่น เรียบร้อย
คนสวยหน่อยยายเอ้ย คนสวยมาเห็นไหม สวยยังอยู่นะไม่สวยไปหมดนะ สวยยังอยู่ พูดยังไม่จบสวยยังอยู่
กดออกนะครับผม มาตรงนี้กดรับตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยสี่ร้อยแล้วก็เข้ามาตรงนี้ เลื่อน มานี่ ห้าดาวปึ๊บ
เออสองบาท
ออก เข้ามาตรงนี้ ปั๊บ นี่วิวัฒนาการเป็นหกดาวตัวแรกก็ได้ เพชรหนึ่งร้อย ปึ๊บเรียบร้อยโรงเรียนจีน กดออก เข้าตรงนี้กดรีเฟรชปึ๊บขึ้นมาปั๊บกดปั๊บรับเป็นห้าร้อย กดออก ซื้อนี้ ปึ๊บ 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 สิบปึ๊บออกมานี่ปึ๊บ เราตรงนี้ ปั๊บ หนึ่งร้อย ปึ๊บเรียบร้อย ออกมา ครับ ตามนี้ หนึ่งร้อยห้า นี่เราก็จะเปลี่ยน channel ไม่ต้องเปลี่ยน มาเลยครับผม เปิดอันนี้ไว้ก่อนนะเปิดอันนี้ไว้ก่อนดีกว่า มาแล้ว นี่เปิดไปห้าใบก่อน เดี๋ยวสกอร์รวมธาตุเลยเรียนลึกสิบปี ไม่แตก เกมไม่แตก
ก็เสียดาย
เกมกากเกมกากอือหือไม่แตกเขียนแนวเรา
ก็
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ โอเค ครับผม สกอร์ที่ระลึกสิบปีหนึ่งร้อย ใบ ตามล่าแสงมืดสายฟรี ไปเลย ปั๊บให้ ยังยัง ยัง
บ้านยังอยู่
ยัง ยังไม่มาอีกยังไม่มาอีก เกมอย่างเกลือ บอกแล้วเกมนี้อย่างเกลือ
กินพอเขาหมดแล้วถามกินพี่ก็หัวหัว
นี่มันต้องอย่างนี้ปั๊บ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 ให้
เที่ยวไม่ดีแล้ว
มาแล้วห้าดาว
ไม่กินไม่ชอบกินมัน
มันเหนียว ไม่รู้เรื่อง
เริ่มมันสุกไหม
ไม่สุก ปั๊บปั๊บปั๊บ
มันได้ไหมไม่ถูก
มันไม่สุกอืม
มันเหนียวไม่เคยกินเหรอมันเนี่ย แต่ว่ามันจะทำสุกแต่ว่าไม่สุก
ยังอีกยังอีก มาแล้วตัวที่สองปั๊บเข้าไป มวยลมครับมวยลม ยังครับยังยังยังไม่มาอีก
มันสุกอะมันไม่เหนียวมันไม่ชอบแบบ
เคนยังเกลือ
แบบมันเหนียวใช่ไหมมันไม่เหนียวมันคือแบบ มันไม่มันไม่หนึบอะ
โอ้ my god โอ้
มัน
my god
ไม่ไม่มันก็สุกห้านาทียี่สิบกินได้เลยแล้วแบบมันไม่อะไรไม่อะไรมันชื่อมันอะไรล่ะ
เกลือแค่ไหนมาดูเลย ร้อยใบแตก ใบหนึ่ง
นี่เลย
ป๊าด
มันจะได้บอกว่าประมาณหนึ่งชั่วโมง
หมดหมด
บอกเดี๋ยวบอกว่ามันสามนาที
อืม
เออมันไม่หนุกเลย มันชอบแบบนี้ มันหมุนมากไม่อยาก
อืม
เกลือ มันจะเกลือไปไหน พอจบเรื่องเล่น
มีลง